สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องไวละอ่อนออนทัวร์นะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้องละข้าวนะคะช่วงนี้เราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านกันใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ แล้วน้องละข้าวก็เลยคิดเมนูอาหารดีๆมาให้ทุกคนได้ทำกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะน้องละข้าวก็จะมาทำเมนูผัดกะเพราไข่ต้มนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องละข้าวจะมาบอกส่วนผสมของมันก่อนเนาะอย่างแรกนะคะก็ต้องมีไข่ต้มนะคะ อันนี้น้องข้าวก็ได้ต้มไข่เอาไว้แล้วนะคะ โอเคน้องข้าวใช้3ใบใครอยากใส่มากกว่านี้ก็สามารถต้มได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานะคะทุกคนโอเคน้องข้าวก็ใช้ประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นกุ้งแห้งเนาะอันนี้ที่บ้านน้องข้าวนะคะมีเหลือกุ้งแห้งอยู่เนาะน้องข้าวก็เลยเอามาใส่ด้วยเนาะที่บ้านใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ตามน้องข้าวก็ได้นะคะส่วนนี้นะคะก็จะเป็น กระเทียมกับพริกเนาะน้องข้าวใช้พริก2เม็ดนะคะกับกระเทียม3กลีบเนาะอันนี้เราจะมาตำเป็นน้ำพริกของผัดกะเพรานะคะ โอเคค่ะและนี่ก็จะเป็น ซอสต่างๆที่เราจะเอาไป
ค่ะเป็นซอสถั่วเหลืองเนาะ 1
ใส่ในผัดกะเพราชา โอเคค่ะใส่ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะใส่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะใส่เป็น ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน นี่นะก็จะใส่ประมาณนี้ เราต้องใส่ลงไปนะคะหยอดลงไปหน่อยเนาะแล้วก็ทิ้งไปนะคะ โอเคต่อไปเราก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะทุกคน โอเค นี่ค่ะทุกคน ซีอิ๊วดำมันหนืดมากเลยค่ะทุกคนสีดำด้วย เนาะใส่ประมาณนี้พอ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้ที่บ้านใครไม่มีน้ำตาลอย่างนี้ก็ใส่เป็นน้ำตาลพวกน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็จะหยอดพริกไทยนิดนึงเนาะ ลงไปในนี้เลยนะเพราะว่าน้องแล้วก็ใส่เป็นพวกนี้ก็จะเป็นซอสปรุงที่น้องแล้วปรุงเอาไว้แล้วเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็คนๆหน่อยนึงเนาะ โอเค อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะทุกคน ทีนี้นะคะน้องข้าวก็จะต้องไปทอดไข่นะคะ นี่เนาะน้องข้าวเด็ดน้องข้าวจะต้องไปทอดไข่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนที่น้องข้าวนะคะ ไปทอดไข่น้องข้าวขอไม่ถ่ายเนาะ เดี๋ยวน้องข้าวขอไปทอดไข่ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนน้องข้าวก็ได้มา น้องข้าวก็ได้ทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ลูกนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบ ที่ทอดเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เปลือกกรอบๆเลยนะคะทุกคน อันนี้น้องข้าวก็ได้ผ่าเอาไว้แล้วเนาะ4ชิ้นนะคะ อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2ลูกน้องข้าวก็ได้ ผ่าแบ่งครึ่งนะคะ ให้เป็น4ชิ้นเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นข้าวนะคะ ที่น้องข้าวได้ทำบล็อกมาเอาไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เนาะ มันก็จะเป็นกลมๆนะคะ เดี๋ยวน้องข้าวก็จะเอาไข่มาเรียงนะคะทุกคน โอเค เอามาเรียงอย่างนี้เนาะ ก่อนที่จะเรียงนะคะทุกคน ให้ทุกคนล้างมือก่อนเนาะ น้องข้าวก็ล้างมือแล้วนะ โอเค ไข่แดงมันเด้งออกมา โอเค เราก็ใส่ลงไป นี่นะคะทุกคน อันนี้ไข่แดงอยู่ตรงกลางสวยมาก โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะน้องข้าวก็ได้เรียงเสร็จแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำส่วนน้ำพริกนะคะ หรือว่าซอสผัดกะเพราเนาะที่เราจะเอามาราดที่ไข่ของเรากันนะคะทุกคน โอเค เราก็ต้องใส่นี่นะคะ ใส่เป็น พริกนะคะ อันนี้น้องข้าวใช้พริก2เม็ดนะคะ เม็ดใหญ่ๆเลย เราก็ต้องเอามาตำนะคะ เอามา โขลกให้ มัน แหลกนิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในซอสของเรานะคะทุกคน แล้วก็เอาไปผัดเนาะ แล้วก็ตำนิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เราก็ต้องให้กระเทียมมัน แหลกออกมาหน่อยนะคะ โอเค อันนี้พริกกระเด็นเต็มเลย โอเคค่ะ โอเค แล้วก็ ใช้ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วเราก็ ใช้ช้อนนะคะ ตัก พริกกับกระเทียมของเราลงไปในซอสเลยนะ ทุกคน นี่นะคะ ตักได้ชิมตรงนี้เพราะว่ามันเป็นช้อนชานะ โอเค อีกนิดเดียว โอเคค่ะทุกคนน้องเขาก็ได้ทำส่วนที่เป็น น้ำพริกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าครัวกันแล้วก็ไป ผัดซอสกะเพรากันเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในครัวกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสกันเลยนะคะทุกคนอย่างแรกเราก็ใส่เป็นน้ำมันนิดนึงเนาะ
ใส่ไปนิดเดียว
โอเค
แม่ช่วย
โอเค แล้วเราก็ใส่เป็น
ให้น้ำมันร้อนนิดนึง
โอเค ต่อไปเราก็จะใส่เป็นพวกน้ำพริกกับซอสนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็จะแบบง่ายๆนะไฟอ่อนๆนะเด็กๆก็ค่อยๆผัดไป ทำแป๊บเดียวไม่ถึง2 นาที
โอเค
ใส่กุ้งเลยนะ โอเค
เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงมาค่ะแล้วเราก็ผัดนิดนึงเนาะ
มันก็ใบกะเพรานะคะ
ใส่เลยค่ะ อันนี้ก็กระเด็นนิดนึง อันนี้ทำยากมาก อันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้ากันหน่อยนะ เพราะว่ากระทะมันเล็กนิดนึงเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เนาะข้าก็ได้ ผัด ตัวซอสของเรานะคะเสร็จแล้วเนาะนี่ ประมาณนี้เนาะก็จะเห็นพวกกุ้งแห้งเนาะใบกะเพรา โอเค แล้วก็มาดูที่ข้าวของเรากับไข่ต้มนะคะเดี๋ยวน้องข้าวต้องเอาถ้วยออกก่อนเนาะ โอเค ต้องเอาออกแบบช้าๆเดี๋ยวมันจะ เละนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวน้องข้าวก็จะเอา ตัวซอสของเรานะคะมาราดบนไข่เนาะ โอเคค่อยๆเดี๋ยวมันหก เยอะ กลิ่นหอมมาก นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่นะคะน้องข้าวก็ราดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ เอา ช้อนส้อมนะคะ นี่ เดี๋ยวน้องข้าวก็จะลองชิมให้ดูนะคะทุกคน เราก็ตักไข่เลยนะคะทุกคน ดึงไข่ออกมา นี่นะแล้วก็ตักข้าวนิดนึง นะคะ ทานคำใหญ่ไปพูดไม่ได้นะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้น้องข้าวก็ได้ชิมแล้วเนาะแต่น้องลุงข้าวไม่บอกนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงให้ลองทำกินดูเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ งั้นวันนี้น้องข้าวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องโลข้าวด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ วันนี้น้องข้าวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดี